วันนี้นะคะทางพบสุขฟาร์มนะคะ ก็จะพาทุกท่านนะคะ มาเรียนรู้เทคนิคการทำพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูค่ะ วิธีการนำด้วงสาคูเข้าฝักนั้นทำอย่างไรไปชมกันเลยค่ะ ค่ะสวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้นะคะทางพบสุขฟาร์มนะคะ ก็จะพาทุกๆท่านนะคะมา เรียนรู้เกี่ยวกับการเข้าฝักการทำพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูค่ะ ก่อนอื่นนะคะที่เราจะไป นำด้วงสาคูเข้าฝัก เราก็ต้องมาคัดด้วงก่อนนะคะ การคัดด้วงสาคู อายุเท่าไหร่เราถึงจะเอาเข้าฝักนะคะ ตัวด้วงสาคูเนี่ยต้องแก่จัดอายุประมาณ 45 ถึง 50 วัน 40 45 50 วันตัวนี้ก็สามารถเอาเข้าฝักได้แล้วค่ะ ถ้าเกิดว่าเอาตัวที่มัน อายุยังไม่ได้ เอาเข้าฝักอย่างเงี้ย ตัวด้วงสาคูก็จะ พ่อแม่พันธุ์ที่จะได้ก็คือเล็กแล้วก็ไม่แข็งแรงนะคะ ตัวนี้ก็แนะนำให้เลี้ยงให้ได้อายุก่อน ให้ด้วงสาคูแก่จัดก่อน อายุที่ประมาณ 40 45 ถึง 50 วันนะคะ ค่อยเอาเข้าฝักค่ะ เดี๋ยวเราจะพามาศึกษามาเรียนรู้เกี่ยวกับ อายุแล้วก็ช่วงเวลาของแต่ละช่วงของด้วงสาคูนะคะสำหรับด้วงสาคูเนี่ยจะเป็น แมลงที่อายุสั้น ซึ่งสามารถทำให้เราสามารถวางแผนการผลิตวางแผนการบริโภคได้ตลอดทั้งปี หรือว่าง่ายๆ คือเลี้ยงได้ตลอดทั้งปีนั่นเองค่ะ แต่ว่ามันต้อง ดูสภาพอากาศของแต่ละช่วงนั้นด้วย เราก็ต้องปรับการเลี้ยง ในแต่ละช่วงด้วยนะคะ ในแต่ละช่วงของสภาพอากาศของประเทศเราเนาะ ในช่วงเดี๋ยวเราก็จะพามา เรียนรู้เกี่ยวกับช่วงอายุของด้วงสาคูว่าตั้งแต่ผสมพันธุ์วางไข่จนสามารถนำเข้าฝักเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้เนี่ย น้องๆด้วงสาคูเนี่ยจะมีระยะฟักตัวแล้วก็ระยะ ความเป็นอยู่อย่างไรบ้าง ในช่วงตั้งแต่การผสมพันธุ์ แล้วก็วางไข่เนี่ยพ่อแม่พันธุ์จะผสมพันธุ์เสร็จปุ๊บวางไข่ครั้งละ1ฟองนะคะสำหรับด้วงสาคูจะวางไข่ครั้งละ1ฟอง แล้วใน1ตัวเนี่ยสามารถวางไข่ได้วันละ 4-5 ฟองเลยทีเดียวคือวางไข่ครั้งละฟองค่ะ แล้วช่วงระยะการฟักไข่จะเป็นไข่อยู่ที่ 2-3 วันก็จะเป็นไข่กลมๆเล็กๆ แล้วถึงจะเป็นตัวอ่อนลงไปกินอาหาร ในช่วงตัวอ่อน เป็นหนอน เป็นหนอนดุกดิกดุกดิกมีหัวส้มๆเนี่ยจะมีอายุอยู่ที่ 35-45 วันนะคะ 35-45 วันก็จะเป็นตัวหนอนด้วงสาคูที่เราเห็นกัน แล้วก็ ในระยะ 40 45 50 ที่เราเลี้ยงต่อไปแล้วก็เราจะนำมาทำเป็น พ่อแม่พันธุ์ตัวนี้ อายุประมาณ 40-45 วันเราก็สามารถคัดน้องด้วงออกมาทำเป็นพ่อแม่พันธุ์ได้แล้วนะคะพอ ระยะเข้าฝักระยะเข้าดักแด้เนี่ย น้องก็จะมีระยะเข้าฝักอยู่ที่ 25-35 วันอันนี้แล้วแต่ช่วงอากาศนะคะถ้าอากาศใช้ได้อุณหภูมิใช้ได้น้องก็จะเข้าฝักอยู่ที่ 25 วันแล้วก็คลอดออกมาเป็นพ่อแม่พันธุ์นะคะส่วน ระยะตัวเต็มวัยเป็นพ่อแม่พันธุ์เนี่ยมีอายุยาวนานแค่ไหนจะมีอายุอยู่ที่ 90-180 วันเลยทีเดียวคือเรา ซื้อตัวพ่อแม่พันธุ์มาครั้งหนึ่งเนี่ยเราก็สามารถลงกะละมังได้หลายรอบค่ะเราก็เช็คดูวันเวลาลงกะละมังเราก็สามารถลงได้หลายรอบเลยทีเดียวสำหรับซื้อพ่อแม่พันธุ์แต่ละครั้งนะคะสำหรับการ เข้าฝักทำพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูเนี่ยทางฟาร์มเราจะใช้เป็นกากมะพร้าวอย่างนี้นะ ให้มีเนื้อหนาๆหน่อยนะคะที่ ทำให้มีเนื้อหนาๆเพราะอะไรคือมันจะง่ายต่อการถักดักแด้ของตัวหนอนด้วงสาคูของเราแล้วตัวนี้เราต้องไปแช่น้ำก่อนนะคะแช่น้ำให้มีความชื้นอยู่ที่ 70-75% เพราะว่ามันจะได้ง่ายต่อการถักดักแด้ของด้วงสาคูค่ะ เป็นแบบนี้นะคะฝักแบบนี้เลย ก่อนอื่นเราก็ต้องนำไปแช่ก่อนนะคะเดี๋ยวทางเราจะไปแช่กันค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยนะคะสำหรับ การ เข้าฝักทำพ่อแม่พันธุ์ด้วงสาคูค่ะ ทางฟาร์มเราจะใช้เปลือกมะพร้าวสด รองที่ รองไว้ก้นกระมังนะคะ ทำไมถึงใช้เปลือกมะพร้าวสดรองไว้ก้นกระมังทำไมไม่ใช้มูลเก่ารองไว้ก้นกระมังเหมือน ที่อื่นล่ะคะที่ทางฟาร์มเราใช้ เปลือกมะพร้าวสดรองไว้ที่ก้นกระมังเพราะว่าเอาไว้ให้น้องหนอนด้วงกินตัวเปลือกมะพร้าวสดแทนการ กินมูลเก่าของเขานะคะเพราะว่าอาหารเก่ามันนี่มันก็หมดแล้วเนาะ เราก็เลยใช้ตัวนี้รองแล้วก็ลดกลิ่น ของตัวด้วงสาคูลดกลิ่นในฟาร์มด้วยค่ะแล้วก็ตัวนี้พอด้วงสาคูหนอนด้วงสาคูกินแล้ว กินหมดแล้วมันก็จะเหลือใยตัวนี้ถ้าเกิดว่าใยในกากมะพร้าวแห้งที่เราใส่ไปไม่เพียงพอหนอนด้วงสาคูก็สามารถเอาใยจากเปลือกมะพร้าวสดเนี่ยไปถักเป็นใย เข้าฝักได้ค่ะ เราก็จะเอามาเรียงไว้ให้เต็มก้นกระมังเลยนะคะ แบบนี้ค่ะเราจะเรียงไว้ก่อนนะคะชั้นแรก เรียงไว้ให้เต็มเลยสำหรับให้ตัวหนอนด้วงสาคูเข้าไป เจาะกินก่อนปรับสภาพตัวเองก่อน โอเคเรียบร้อย อย่างนี้น่าเช็ดมากกว่า เราวางเรียงแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะเอาเปลือกมะพร้าวที่เราแช่น้ำไว้ นี่ตัวนี้ก็อมน้ำเรียบร้อยแล้วแล้วก็จะเอามาเรียงกันเป็นชั้นเป็นชั้นเลยค่ะ ซ้อนกันให้เป็นชั้นมิดชิดมิดชิดหน่อยน้องด้วงสาคูจะได้ เข้าไปซ้อนใส่แล้วก็ทำฝักอยู่ข้างในนะคะ ซ้อนกันแน่นๆเลยค่ะ มีแค่ไหนให้หมดเลย ซ้อนแน่นๆค่ะ เรียงกันไว้ ยัดทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ แน่นพอหรือยังใส่ได้ นี่ค่ะ จะพยายามยัดให้ แน่นที่สุด นี่ ชิบ เรียงเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะเอา ตัวกากมะพร้าวสด ทับไปอีกทีหนึ่ง ให้ไปเป็นอาหารให้ ตัว ด้วงสาคูค่ะ นี่ เยอะไป พอแล้ว แล้วเราก็จะเอาตัวพ่อแม่พันธุ์ที่เราคัดไว้นะคะมาใส่ในนี้แล้วก็ให้น้อง ค่อยๆชอนชัยลงไป ใน ด้านล่างของนี้แล้วก็เขาก็จะค่อยๆเข้าฟักเอง เดี๋ยวเราก็จะปล่อยให้ตัว หนอนด้วงสาคูค่อยๆ ชอนชัยลงไปอยู่ในกากมะพร้าวนะคะ ตัวนี้เราก็จะเข้าฝักอยู่ที่ 25-35 วัน เดี๋ยวต้องรอดูสภาพอากาศก่อนเนาะ ถ้ามันร้อนชื้นก็จะเข้าฝักได้เร็วหน่อยนะคะ ตัวนี้ทางฟาร์มเราจะใส่อยู่ที่ 150 คู่ต่อ 1 กะละมังค่ะ เนื่องจากว่าเราอัด เปลือกมะพร้าวเต็มที่ใส่เลยค่ะ 150 คู่นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรอให้น้องๆชอนชัยลงไปข้างล่างให้หมดก่อน แล้วเราก็จะเอามูลปิดทับอีกทีหนึ่งเพื่อให้มันทึบแล้วก็ สร้างบรรยากาศให้กับการเข้าฝักของด้วงสาคูเราค่ะ เมื่อ ตัวหนอนด้วงสาคูชอนชัยลงไปอยู่ในกากมะพร้าวเรียบร้อยแล้ว เราก็จะเอา มูลเก่ามาโปะไว้ค่ะ โปะไว้เพื่ออะไร โปะไว้เพื่อให้ เลียนแบบธรรมชาติ สร้างบรรยากาศในการเข้าฝักแบบเงียบๆ ห้ามใครรบกวน อันนี้เราก็จะโปะให้เต็ม หน้าเปลือกมะพร้าวกากมะพร้าวของเราเลยค่ะ ตัว ด้วงสาคูนี้ ก็แนะนำเลยนะคะถ้าเกิดว่า จะเอาเข้าฝักก็ให้อยู่ที่ 40 วัน 45 วันถึง 50 วันค่ะค่อยคัด น้องเอาเข้าฝักนะคะ พยายามเลี้ยงให้น้องสมบูรณ์ที่สุดค่ะเวลาเข้าฝัก ด้วงสาคูจะได้แข็งแรงแล้วก็ คลอดเป็นพ่อแม่พันธุ์ออกมาที่สมบูรณ์ค่ะ เมื่อเราเข้าฝักอย่างนี้เสร็จแล้วก็รออีกประมาณ 25 ถึง 35 วันนะคะ เราก็จะมีตัวพ่อแม่พันธุ์ ออกมา ตัวด้วงสาคูนี้เวลาออกมาแล้วออกจากฝักมาแล้วอะผสมได้เลยค่ะ ไม่ต้องรอว่า พ่อแม่พันธุ์ออกมาแล้วต้องให้อาหารอีกกี่วันถึงจะผสมลงกะละมังได้ ต้องทำยังไงด้วงออกฝักแล้วเอาลงกะละมังเลยได้ไหมผสมเลยได้ไหมตัวนี้แนะนำว่าได้เลยค่ะเมื่อ ด้วงสาคูออกจากฝักแล้วสามารถ นำลงไป ลงกระมังแล้วก็ผสมได้เลยถ้าเกิดว่าใครที่ยังไม่มีเวลาที่ จะลงกระมังนะคะก็เตรียมกระมังไว้แล้วก็ใส่อาหารไว้ให้ตัวพ่อแม่พันธุ์ก็อย่างเช่นผลไม้ค่ะกล้วยมะละกอหรือว่า เป็นกากมะพร้าวสดอย่างนี้ก็ได้นะคะ ลงไว้ในกระมังแล้วก็พักพ่อแม่พันธุ์ไว้ก่อนแยกไว้ก่อนค่ะแล้วก็ให้อาหารตัวนี้ตัวพ่อแม่พันธุ์ก็จะยังคงอยู่ แล้วก็มีอาหารกินแล้วก็จะได้แข็งแรงด้วยนะคะถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเวลาลงกระมังก็แนะนำให้ใช้วิธีนี้เนาะ ค่ะถ้าเกิดว่าใครที่มีเวลาลงกระมังหรือว่า อยากเอาลงกระมังละเข้าฝักละเอาลงกระมังเลยได้ไหมได้ค่ะตัวนี้ได้เลยค่ะนำหนอนด้วงสาคู ไปทำพ่อแม่พันธุ์นี้นะคะตัวหนอนต้องมีอายุที่ 45-50 วัน ค่ะเพื่อตัวนี้เราจะต้องทำให้ตัวหนอนมีอายุที่แก่นะคะจะได้เข้าฝักแล้วก็ออกมาจากฝักแข็งแรงแล้วก็สมบูรณ์ค่ะตัวนี้ทางฟาร์มจะแนะนำให้ ใช้ตัวหนอนที่มีอายุพยายามเลี้ยง ตัวหนอนให้อายุถึง 45-50 วันนะคะ ทุกท่านก็จะได้พ่อแม่พันธุ์ที่ออกมาสมบูรณ์และก็แข็งแรงค่ะ วันนี้นะคะทางพบสุขฟาร์มก็นำสาระและเทคนิคการนำหนอนด้วงสาคูเข้าฝักทำพ่อแม่พันธุ์เป็นไงบ้างคะไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงนะคะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเพื่อจะได้ไม่พลาดสาระดีๆและเทคนิคต่างๆเกี่ยวกับการเลี้ยงด้วงสาคูของทางฟาร์มเราค่ะวันนี้นะคะก็ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ